ก็ วันนี้ ได้มา
You gonna get this one?
เป็นผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวง เปิดสอบธรรมศึกษาที่วัดพุทธประทีป ลอนดอน กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ ตอนนี้ขณะนี้ ทางวัดกำลังบูรณะ พระอุโบสถ ซึ่งอุโบสถหลังเนี้ย ทางรัฐบาลไทย
Because this one is
แล้วก็
people in Christ the name.
คณะสงฆ์ไทยได้มาสร้างไว้ แล้วก็ได้ ทราบว่า
Make a merit,
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินมา แล้วก็ ในการ อุโบสถ มุงเลยนะ
เออขึ้นมุงเลยครับ
มุงเลยครับมุงเลยครับประดิษฐานเลย
แล้วก็ ทางวัดกำลังต้องการ ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากในการบูรณะ ก็จะมีกระเบื้อง กระเบื้องมุงหลังคา อันนี้ อันนี้จะเป็นกระเบื้องตัวชาย มีเทพนม เขาบอกว่าต้นทุนราคาเท่าไหร่นะ สี่สิบ ปอนด์
สี่สิบกว่าปอนด์แต่ว่า
แต่ว่าวังวัดขอบริจาค
ให้
ยี่สิบ ยี่สิบปอนด์ครึ่งราคา
เปิดโอกาสให้ญาติโยมครูบาอาจารย์
โยมช่วยกัน
บูชาทำบุญยี่สิบปอนด์พอ
นะอันนี้ อันนี้เป็นตัว ระหว่างข้างในอยู่ข้างใน
ข้างในซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของ
อันนี้ ใช้ใช้อันนี้มาก อันนี้ก็สิบปอนด์
สิบปอนด์เยอะ
แต่ว่าราคาทุนผลิตนี่ก็ยี่สิบปอนด์
ใกล้เคียงครับอันนี้ก็ใกล้เคียงประมาณสิบปอนด์
อ๋อ นะ นะ ได้ทราบว่าทางวัดยังขาดงบประมาณในการบูรณะอีกเป็นจำนวนมาก ได้ทราบว่ามีทุนอยู่ล้านกว่าปอนด์ ยังขาดอีกประมาณสองล้านปอนด์ คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยล้านบาท ขอเชิญชวนญาติโยม ได้ร่วมกันบริจาคปัจจัยคนละเล็กละน้อย มีน้อยทำน้อย มีมากทำมาก ถือว่าได้มีส่วนในการ บูรณะ ปฏิสังขรณ์ทำนุบำรุงวัดวาอาราม ที่วัดพุทธประทีปเนี่ย เป็นศูนย์รวมของคนไทยในต่างประเทศ หรือคนไทยที่มา เที่ยวในต่างประเทศก็ได้มาแวะเยี่ยมชม มาแวะเวียน
ไหนดูนี่
ได้กราบนมัสการปูชนียวัตถุสถาน
อยาก
แล้วทุกที่วัดแห่งนี้ยังมีการทำประโยชน์ มีโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ สอน หนังสือไทย สอนภาษาไทย สอนศิลปะ วัฒนธรรมไทย มีลำไทย หรือดนตรีไทย
ดนตรีไทย
แล้วก็ มี สอนพระพุทธศาสนาให้เด็กเรียนรู้พระพุทธศาสนา อาตมามาเปิดสอบธรรมศึกษา ซึ่งจะมีการสอบในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หรือว่าวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ย เรียกว่ามีเยาวชนคนไทย ญาติโยมคนไทยที่มาเรียนธรรมะ แล้วก็อยากจะสอบ หลักสูตรของแม่กองธรรมสนามหลวงก็มีสอบทุกปี ปีนี้ก็มี นักเรียนที่มาสอบก็ยี่สิบกว่าคนนะก็ถือว่ามากอพอสมควรซึ่งในต่างประเทศนี่มีคนที่สนใจมาสอบ อาตมาในฐานะเป็นผู้แทนแม่กองธรรมสนามหลวงได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม ก็ได้ร่วมบริจาคบูรณะ พระอุโบสถก็เป็นบุญเป็นกุศลนั้นยิ่งใหญ่ เรียกว่า ได้ มีส่วนทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโยมนะเป็นบุญใหญ่นะ บ้านใครที่จำรุดทรุดโทรมก็ต้องมีการทำนุบำรุงซ่อมแซมซ่อมบำรุง ซึ่ง การที่ ทำหลังคาเนี่ยก็ให้ความร่มเย็นให้ความสุขให้ความสบาย ให้ความเป็นสัปปายะซึ่งเป็นสิ่งสำคัญจะทำให้ชีวิตของญาติโยมร่มเย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ ไปที่ไหนก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือให้ความสุขกายสุขใจก็ขอเชิญชวนญาติโยม ที่ปรารถนาบุญปรารถนากุศล เห็น บุญเห็นกุศลนั้นยิ่งใหญ่ได้มีส่วนร่วมกันคนละเล็กละน้อยนับว่าเป็นสิ่งที่ เป็นบุญนั้นยิ่งใหญ่ขอเชิญชวนทุกท่านได้มีส่วนร่วมในการทำบำเพ็ญกุศลอย่างครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็อุทิศถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระองค์ได้พระราชทานพระพุทธรูปได้พระราชทานพระราชทรัพย์ในการร่วมในการสร้างพระอุโบสถและยังเสด็จพระดำเนินมาเปิดวัดแห่งนี้ด้วย ก็ขออนุโมทนาทุกๆท่าน แล้วก็ช่วยกันทำนุบำรุงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เห็นศิลปะ วัฒนธรรมสถาปัตยกรรมไทย ที่ยิ่งใหญ่ที่กระจรกระจายไปในต่างแดน ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งขอเจริญพร
สาธุกราบขอบพระคุณพระเดช